สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับผมช่างโต้งโซล่าเซลล์เช่นเคยนะครับ เราก็มาทดสอบเครื่องอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ Anern นะครับ รุ่น Evo สิบจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ มาทดสอบกันอีกเครื่องนะครับ เครื่องนี้ก็มาด้วยอาการขึ้นโค้ดศูนย์หกนะครับ แล้วก็มีไฟแผงกระพริบนะครับ ตอนเวลาเปิดเครื่องนะครับ เครื่องก็ส่งมาจากจังหวัดนนทบุรีนะครับ Serial Number หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดสาม นะครับ ของคุณพี่ประสบสุขนะครับ อีกเครื่องนะครับที่แกส่งมาให้เราทำการตรวจเช็คตรวจซ่อมให้นะครับ เครื่องนี้เราก็ทำการตรวจเช็คตรวจซ่อมให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เราก็ทดสอบการใช้งานได้สักพักแล้วนะครับ เราทดสอบให้ใช้งานได้จนมั่นใจว่ามันกลับมาใช้งานได้ปกติไม่มีอะไรผิดพลาด ไม่มีอะไรติดขัดตรงไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำคลิปส่งทางคุณลูกค้าไปด้วยกันนะครับ เบื้องต้นผมก็ต่อโซลาร์เซลล์เข้าทั้งสอง string นะครับ string ที่หนึ่ง string ที่สองนะครับ เอ ซี in เอ ซี out แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะทำการเปิดเบรกเกอร์แบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับผมทำการเปิดเบรกเกอร์แบตเตอรี่ครับปุ๊บถ้าไม่มีการทิปอะไร บี เอ็ม เอส ไม่ตัดเบรกเกอร์ไม่ทิปลงก็ขึ้นอยู่ในสภาวะปกตินะครับ เราก็ทำการเปิดเครื่องครับโอเค เปิดเครื่องแล้วนะครับ มันก็จะประมวลผลสักพักนะครับ เห็นว่ามันก็จะไม่ขึ้นโค้ดศูนย์หกแล้วนะครับ แล้วก็จะไม่มีรูปแผงกระพริบแล้วนะครับ เพราะว่าเราทำการตรวจเช็คตรวจซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รีเลย์ตัดปุ๊บ โอเคครับ จ่ายไฟ สองร้อยสามสิบ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาป้อนแผง string ที่หนึ่งนะครับได้มา สี่ร้อย กว่าโวลต์นะครับ แผง string นี้เราก็ได้มาจากตัว ดี ซี Couple นะครับ หรือ ดี ซี Coupling นั่นแหละครับ ของ Max Sky Solar นะครับ ก็ใช้ไฟจากแบตเตอรี่มาทำการของกระบวนการ เอ็ม พี พี ที นะครับ บูตขึ้นมาให้ใช้แทนแผงตอนที่ไม่มีไฟนะครับ มันก็สามารถใช้ร่วมกันกับอินเวอร์เตอร์ที่เป็น On grid ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเอาไปใช้เวลากลางคืนนะครับ ตอนกลางวันก็ใช้เป็นแบบ on grid ไฟที่เหลือก็ชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ ตอนกลางคืนก็ดึงจากแบตเตอรี่มาใช้แทนแผงนะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้งสองนะครับ limit กำลังวัตต์ได้ที่ ห้าพัน วัตต์นะครับ โอเค เปิด string ที่หนึ่งมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำการป้อน เอ ซี เข้าด้วยนะครับ เพื่อที่จะ standby ไว้ แต่ไม่ใช้ร่วมกันนะครับ ถ้าไฟจากแบตเตอรี่หมด จาก พี วี หมดมันถึงจะบายพาสไปให้นะครับ แต่ทางคุณลูกค้าใช้เป็นแบบ off grid นะครับ ก็คือใช้เฉพาะโซลาร์เซลล์กับแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้เราก็ตั้งชาร์จไว้ที่ประมาณ สี่สิบ แอมป์นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ผมมีแค่ สองร้อย แอมป์นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือ string ที่หนึ่งได้มา สองพัน นะครับ string ที่สองเราจะปล่อย string ที่สองเข้ามานะครับ string ที่สองได้มา สองร้อย กว่าโวลต์นะครับ เพราะ string ที่สองเนี่ยจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ประมาณห้าแผ่นนะครับ ก็หันไม่ค่อยถูกทิศถูกทางเท่าไหร่ครับ เอาตามหลังคาบ้านว่านะครับ มันก็จะได้มาอยู่ที่ประมาณสี่ห้าหกร้อยวัตต์เนี่ยครับ ช่วงแดดดีๆก็พันกว่าวัตต์อยู่นะครับ แต่ตอนนี้มันค่ำแล้วนะครับ โอเคครับ เราก็ทดสอบการใช้งานนะครับ ให้ดูนะครับ เราก็จะปล่อยโหลดนะครับ โหลดผมจะ standby ไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ เพราะว่าผมทดสอบเครื่องไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ ได้สักพักแล้ว ก่อนที่จะมาทำคลิปส่งให้คุณลูกค้านะครับ เราก็จะทดสอบเครื่องไว้จนให้มั่นใจแล้วครับว่ากลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ เราถึงจะปล่อยออกจากมือเราไปนะครับ ส่วนไปถึงมือคุณลูกค้าแล้ว จะต่ออะไรยังไงนั้นก็ต้องขึ้นอยู่ดุลพินิจลูกค้านะครับ หรือว่าก่อนที่จะต่อก็โทรมา consult กับเราก่อนก็ได้นะครับ ว่าแบบนี้ถูกต้องไหมตั้งค่าอย่างนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสำคัญเลยอยู่ที่สายแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็ควรใช้ทองแดงแท้สักเบอร์ยี่สิบห้าขึ้นนะครับ เบอร์สามสิบห้าก็ดีนะครับ ถ้าเบอร์ห้าสิบได้ยิ่งดีนะครับ ยิ่งแบตเตอรี่ลูกใหญ่หลายแอมป์ก็สายแบตเตอรี่ก็ควรใช้เบอร์ใหญ่ขึ้นนะครับ เปรียบยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เราจะดูดนมออกจากกล่องหรือดูดน้ำออกจากขวดเนี่ย เราใช้หลอดดูดนมเล็กๆอ่ะ เวลาเราดูดอ่ะตัวเราก็ยังเหนื่อยนะครับแต่ถ้าใช้หลอด ที่มันใหญ่ขึ้นที่เป็นหลอดของชานมไข่มุกอะไรเงี้ยครับหลอดที่มันใหญ่ๆอ่ะ เราดูดปุ๊บมันโล่งขึ้นมาเลยเหมือนกันกับสายแบตเตอรี่นะครับ อันนี้คือ ให้มันเห็นภาพง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เข้ามาทั้งสองสตริงแล้วนะครับ สองพัน นะครับพันนะครับก็เหลือชาร์จที่ยี่สิบ ใช้ไปที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับเราก็มาเพิ่มโหลดกันนะครับ เพิ่มโหลดไปเลยนะครับ นี่เพิ่มโหลดเลยนะครับ ผมก็จะลองเพิ่มโหลดลดโหลดอยู่อย่างเงี้ยนะครับ การใช้งาน มันก็จะมีการสตาร์ทของคอมแอร์ การอาบน้ำอุ่นมันก็ไม่ได้แช่ไว้นานนะครับ ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามพัน นะครับ สามพัน นี้ก็ตีไปก็เป็นแอร์นะครับแอร์พวก เก้าพัน บี ที ยู หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู มันก็จะกินไฟอยู่ประมาณนี้นะครับ คอมมันสตาร์ทนะครับ หรือว่า เครื่องอาบน้ำอุ่นถ้าไม่เปิดให้จน max ก็มันมีบางรุ่นที่ สองพันห้าร้อย วัตต์ สามพันห้าร้อย วัตต์ มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับเราก็รันเครื่องนิ่งๆไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ครับผมเครื่องก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ เราทำการตรวจเช็คตรวจซ่อมให้ทดลองเครื่องให้ จนมั่นใจครับก่อนปล่อยออกจากมือเรานะครับ โอเคครับผม การทดสอบ ที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่มี ปัญหาอะไรนะครับตอนที่รันเครื่องไว้นะครับแล้วก็ทำการ ทำคลิปส่งให้ทางคุณลูกค้านะครับ ขออนุญาตทวนอีกทีนะครับเครื่องนี้มาด้วยอาการขึ้นโค้ดศูนย์หกนะครับแล้วก็ มีแผงกระพริบนะครับเวลาเปิดเครื่องนะครับ ทำให้ เครื่องจ่ายไฟไม่ออกทำงานไม่สมบูรณ์นะครับเราก็ทำการตรวจเช็คตรวจซ่อมนะครับพบว่าเสียในส่วนของ ไอ ซี ควบคุมแรงดันควบคุมกระแสในฝั่ง เอ็ม วี พี ที นะครับแล้วก็ จะมีในส่วนของ ได ของทางคอนเวอร์เตอร์นะครับ พวกหม้อแปลงพวก ไอ ซี พวก C พวก R พวก component หลายๆตัวนะครับรอบข้างนะครับ โอเค เราก็ทำการตรวจเช็คตรวจซ่อม ให้กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ โอเคครับผมผมขออนุญาตส่งคลิปให้คุณลูกค้าไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ผม ช่างโต้งโซล่าเซลล์ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่ปิดกันนะครับ ก่อนอื่นผมจะปิดที่นี่ครับ เอ ซี in ที วี ที วี อ่ะ string ที่หนึ่ง string ที่สองนะครับ โหลดไม่มีอยู่แล้วนะครับ ผมจะไล่ปิดอย่างนี้นะครับ